สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ Merry Christmas สำหรับพี่น้องประชาชนและแฟนเพจ ของอธิดา ถาวรเศรษฐทุกท่านนะคะ รวมทั้งเพื่อนๆใน Facebook ด้วย นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ เราก็เลยทำ Facebook Live ทีสักหน่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวาระพิเศษ ก็คือสถานการณ์โควิด ที่ระบาด นั้นได้เพิ่งพูดใน Facebook Live ซึ่ง มีความเห็นต่อฝ่ายความมั่นคง เพราะฉะนั้นมองว่าการที่มีการตั้งศูนย์สบค แทนที่จะเป็นการบริหารโดยกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียว และก็รัฐบาล มีการตั้งศูนย์สบค แล้วก็หน่วยงานความมั่นคงรวมทั้งรัฐมนตรีกลาโหมด้วย เข้ามาอยู่ในหน่วยงานนี้มีทั้งชุดใหญ่ชุดเล็ก และมีการใช้กฎหมายพิเศษ ดังนั้นเนี่ย นะหน่วยงานความมั่นคงเนี่ย จึงเป็น เป้าแรกที่จำเป็นที่เราจะต้องพูดถึง อันที่จริงเนี่ยเป้าสำคัญจริงๆก็คือนายกรัฐมนตรี เพราะว่า ในฐานะผู้นำ ต้องรู้ว่า จะ เวลาไหนจะให้หน่วยงานไหนมีบทบาทอย่างไร และเมื่อเอามาร่วมกัน ผู้ที่มีความสามารถในการเป็นผู้นำจะรู้ทันทีเลยว่า ต้องการความร่วมมือเช่น หน่วยงานความมั่นคง นะพวก กองทัพตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่า กระทรวงมหาดไทย นะซึ่งบัดนี้ทั้งกระทรวงมหาดไทย แล้วก็กระทรวงกลาโหมและหน่วยงานความมั่นคงก็กลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปหมดละ นะฮะภายใต้กรมน.ด้วยดังนั้นท่านก็พุ่งเป้าแล้วก็มองเห็นว่า ประเทศไทย ล้มเหลว ในงานความมั่นคง ในขณะที่โลกเป็นโลกาภิวัตน์ ประเทศไทยไม่พร้อม ประเทศไทยพร้อมอย่างเดียวก็คือจัดการกับคนภายในประเทศอันนี้เป็นวิธีคิดแบบจารีตนิยมอำนาจนิยมเก่าแก่ นะเรียกว่าเก่าแก่ยิ่งกว่าสมบูรณาญาสิทธิราชด้วยซ้ำทีนี้ เน้นก็จะนอกจากหน่วยงานความมั่นคงแล้วเน้นก็จะเข้ามาสู่ประเด็นสำคัญปัญหาเฉพาะหน้า การแบ่งโซนเน้นก็เข้าใจเขาไม่ต้องการจะให้มีการล็อกดาวน์นะฮะก็โอเคนะคุณก็ทำไป แต่ว่าแน่นอนการประสานงานระหว่างสาธารณสุข ระหว่างมหาดไทย และก็สบคเนี่ย คงไม่ดีพอ ไม่เช่นนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะที่สมุทรสาครคือจะไม่เกิดขึ้นเลย นะถ้า นอกจากความมั่นคงตามชายแดนแล้วความมั่นคงก็ต้องเข้ามาสู่ณจุด ที่มีแรงงาน พม่าแรงงานต่างชาติเนี่ย ที่เข้ามาอยู่หนาแน่น เพราะนั้นวิธีคิดเนี่ยต้องเป็นวิธีคิดที่เรียกว่าระมัดระวัง นะว่า มันอาจจะเกิดต้องตัดไฟแต่ต้นลม วิธีคิดตัดไฟแต่ต้นลม อันเนื่องมาจากภายนอกเนี่ยเป็นวิธีคิดที่ประเทศไทย ทำไม่เป็นเรียนต้องบอกว่าทำไม่เป็น นะรู้จักตัดไฟแต่ต้นลม ในประเทศไทยก็ทำไม่เป็น กลายเป็นโหมไฟมากกว่า ทีนี้เรียนก็ มาตอนสุดท้ายของ การทำ Facebook Live ครั้งที่แล้ว พูดถึงเรื่องวัคซีนเพราะนั้นวันนี้ที่เรียนจะพูดเพราะว่า อันนี้มันต้องเป็นยุทธศาสตร์ และยุทธวิธีจากปัจจุบันไปจนยาว อันนี้มันต้องเป็นยุทธศาสตร์ใหญ่และยาว ดิฉันให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะนั้นวันนี้ที่จะพูดก็คือ การจัดหาวัคซีนโควิด นะฮะของประเทศไทยที่ยังไม่มีอนาคต ได้ไม่ไปเทียบกับสหรัฐ ไม่ไปเทียบกับประเทศตะวันตกแต่ว่าดิฉันจะเปรียบเทียบกับประเทศในอาเซียนในบริเวณใกล้ๆโดยเฉพาะสิงคโปร์กับมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ นะเพราะเราอยู่ในกลุ่มนี้สิงคโปร์อาจจะรวยกว่าเรา แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยบทเรียนของสิงคโปร์ในการแก้ปัญหา นะการที่มีติดเชื้อโควิดระลอก2อันเนื่องมาจากแรงงาน ต่างประเทศที่เข้าไปทำงานใน สิงคโปร์ อย่างเงี้ย ทั้งสาธารณสุขไทยทั้งหน่วยงานความมั่นคงของไทย ไม่ยักกะมองเขาเป็นแบบอย่าง คือมัวแต่ความภาคภูมิใจ ในความสำเร็จ แล้วก็คิดเอาว่าเรามันคงสุดยอด แบบที่นายกชอบคุยโม้โอ้อวด สุดยอดประเทศไทยเก่งใครๆก็ชม นะว่าประเทศไทยเนี่ยแก้ปัญหาโควิดได้อย่างยอดเยี่ยม คือระเริง หลงระเริง จนกระทั่ง สิ่งที่เกิดขึ้นใกล้ที่สุดในพม่า แล้วก็โดยเฉพาะในสิงคโปร์เนี่ย ไม่เอามาใช้เป็นบทเรียน ทีนี้ก็ต้องมาตามแก้ปัญหา แต่ว่า ในทัศนะดิฉันจะไม่อยากไปพูดถึงโรงพยาบาลสนามหรืออะไรหรือที่จะเอาหีบเพลงไปเที่ยวกั้นนะแล้วก็ พม่าก็ หมายถึงคนงานพม่าก็หนีออกมาก่อนหน้านั้นความผิดพลาดรุนแรงที่สุดก็คือตอนที่เรา เริ่มมีการ คลายล็อกดาวน์ นะประชาชนเริ่มอยู่กันอย่างปกติ ต้องการแรงงานมาก ปรากฏว่าอะไร ต้องการแรงงานมากแต่ปรากฏว่า ไม่เอาเขาเข้ามา ตามระบบซึ่ง เดี๋ยวสั้นๆนะก่อนจะพูดเรื่องวัคซีนก็คือ ทำไม คุณไม่เตรียมว่า แรงงานที่หายไปด้วยความคิดโง่ๆว่าต้องให้เขาออกไปก่อนแล้วเข้ามาจดทะเบียนใหม่ และตอนเข้าใหม่เนี่ยคือมันผิดไปรอบแรกแล้วว่าเอาเข้าออกไปทำไม ก็คุณก็ต่อทะเบียนในประเทศสิ แล้วพอเวลาเข้าออกไปแล้วจะเข้ามาคุณต้อง มีพักกักตัว14วันไม่มีที่ปล่อยจนกระทั่ง 5-6 หมื่นคนเนี่ยเดินเท้าบ้างนะลงเรือบ้างเข้ามาในประเทศ ทีนี้มาถึงตอนนี้ ดิฉันบอกได้เลยว่าสาเหตุ นอกจาก ความผิดพลาด ของหน่วยงานความมั่นคง และความหยิ่งผยอง ของรัฐบาลคิดว่าตัวเองเก่งสุดยอด นะ มองไม่เห็นเลยว่า ปัญหา ที่สำคัญถัดมาเนี่ย นะก็คือเน้นข้ามเรื่องเล็กๆนะมาสู่เรื่องของวัคซีน การใช้วัคซีนเนี่ย มันเป็นวิธีทางเดียวที่จะแก้ปัญหา ดังนั้นพอมีวัคซีนมาตอนหลังเนี่ยตลาดหุ้นก็เริ่มขึ้นละ นะฮะเริ่มขึ้น ในขณะนี้เขาฉีดกันละต่างประเทศ เพราะอะไร วัคซีนเนี่ย โรคที่เกิดจากไวรัส มันไม่มียาอะไรที่จะทำให้เขา หายหรือกำจัดไปได้ในโรคนี้ มีแต่วัคซีนอย่างเดียว ที่ผ่านมาโรคติดเชื้อหลายอย่าง นะที่หมดไปจากโลก นะ ก็คือได้วัคซีน หรือโรคเก่าแก่ไม่ว่าจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้า นะหรือว่า โรคติดเชื้อไวรัสอื่นๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันจะหมดไปได้ นะที่เราฉีดกัน นะว่าจะเป็น เด็กๆฉีด MMR มีคางทูม มีหัด นะ มี พวกฝีดาษอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยใช้วัคซีนทั้งนั้นแล้วก็ไม่มีใครเป็น เพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยเป็นอาวุธ ที่สำคัญ ประการเดียว ที่ สามารถจัดการโรคนี้ได้อย่าง ถาวร นะแล้วก็ถ้ามันมีการปรับเช่นยกตัวอย่างเช่นมันมีการ กลายพันธุ์หรือมิวเตตเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการปรับไปอีก ดังนั้นยุทธศาสตร์การใช้วัคซีนเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง ถามว่าแล้วการใช้วัคซีนเนี่ย ด่วนหรือไม่ด่วน ด่วนสิคะ ด่วน แล้วเป็นไง ขณะนี้ดิฉันอยากจะเปรียบเทียบ ประเทศสิงคโปร์ นะ มีคนเสียชีวิตน้อยกว่าเรานะ29 คน แต่ผู้ติดเชื้อสะสมร่วม 60,000 58,000 ทีนี้ความคืบหน้าก็คือว่า วันจันทร์ที่ 21 ธันวาที่ผ่านมาแล้วเนี่ย สิงคโปร์ได้รับวัคซีนละ ชุดแรก เพราะนั้นในเอเชียเนี่ยสิงคโปร์เป็นประเทศแรก ที่พัฒนาโดยไฟเซอร์และก็ไบโอเอ็นเทคอันเดียวกันกับที่ฉีดในสหรัฐ นี่เป็นวัคซีนชุดแรกที่มีการฉีด นะ อันนี้เป็นของความร่วมมือไฟเซอร์เป็นของเยอรมัน นะแล้วก็ไบโอเอ็นเทคก็ของสหรัฐประสิทธิภาพร้อยละ 95 นะ อันนี้นี่ก็เรียกว่า เขาเตรียม นะ คณะผู้เชี่ยวชาญของสิงคโปร์เขาต้องการให้ ครอบคลุมทุกคนที่ต้องการฉีดในไตรมาส 3 64 คือจะฉีดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสิ้นปี 64 ให้ฟรีสำหรับสิงคโปร์ทุกคนฟังให้ดีนะไอ้ที่เอางบเนี่ยไปล้างผลาญไปแจกบ้าแจกบอเนี่ย นะแต่นี่ของสิงคโปร์เข้ามาใช้บริการฟรีสิงคโปร์ทุกคน และผู้อยู่อาศัยอยู่ระยะยาวหมายความว่าคนที่เป็นแรงงานต่างด้าวก็ได้รับการฉีดฟรีเช่นกัน งบประมาณในการจัดสรรชุดแรก 2.2 หมื่นล้านบาท นี่เป็นรูปธรรม แต่คำถามว่าสิงคโปร์เขาซื้อบริษัทเดียวหรือเปล่า เปล่าเลย นะสิงคโปร์ไม่ได้ซื้อบริษัทเดียว สิงคโปร์ที่ดิฉันทราบเนี่ย ก็ซื้อทั้งแอสตราเซเนกา คือซื้อมาหลายประเทศ นะฮะ แต่ว่าหมายความว่าเริ่มต้นเนี่ย ก็คือเขาได้รับเป็นประเทศแรกที่ฉีดก่อน ในการซื้อเนี่ยล็อตแรกเนี่ยเป็นของไฟเซอร์และไบออนเทค นะฮะแต่ว่าจริงๆเขาติดต่อเนี่ยนะฮะมี3บริษัทเลย ทีนี้มาดู นะฮะ มาดูมาเลเซีย ทีนี้ นอกจากของไฟเซอร์ แล้วเนี่ยแน่นอนเขาก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอาจากองค์การ อนามัยโลกเพราะนั้นความตั้งใจเนี่ย นะของสิงคโปร์เนี่ยก็คือมีเขาซื้อ3บริษัทเลยแต่เดี๋ยวดิฉัน จะเอาตัวเลขมาอีกทีว่าสิงคโปร์มีซื้อของบริษัท อะไรบ้างนะฮะ โดยทั่วไปมันก็จะ มีของ แอสตราเซเนกาไฟเซอร์ โมเดอร์นา นะแล้วก็ของประเทศจีน แล้วก็ของประเทศรัสเซีย แล้วก็ประเทศฝรั่งเศส นะของประเทศฝรั่งเศสเดี๋ยวดิฉันดูสิงคโปร์หน่อย ในนี้ยังไม่มีตัวเลขนะแต่ว่าดิฉันพบอีกที่หนึ่งก็คือมีหลายที่เอามาเลเซีย เนี่ยคือ เวลาเราซื้อเราต้องซื้อหลายที่ เพราะว่าขณะที่ตอนที่เซ็นสัญญาซื้อมันไม่รู้บริษัทไหนได้มาก่อน อันนี้เป็นวิธีคิดของเขา มันไม่เหมือนประเทศไทยที่มีความเย่อหยิ่งซื้อบริษัทเดียว บริษัทเดียว ไม่เข้าใจก็คิดว่าไม่เป็นไรคนไทย ก็คงไม่ตายกันหรอกอะไรประมาณนี้นะฮะก็คงจะ คือหมอไทยเก่งมาก เพราะนั้นประเทศไทยก็กล้ามากที่ซื้อบริษัทเดียว มาเลเซียก็ตกลงกับไฟเซอร์ นะ 12.8 ล้านโดส ก็ ทั้งแอสตราเซเนกา ของไฟเซอร์ 12.8 ล้านโดส แล้วก็แอสตราเซเนกา 6.4 ล้านโดส แล้วก็ ติดต่อกับซีโนแวคผู้ผลิตวัคซีนจากจีน แล้ว อีกประเทศหนึ่งคือของรัสเซีย คือกามาเลีย ของรัสเซีย เพราะฉะนั้น เขาไม่วางใจเขาไม่เก่งมากหรือกล้ามากแบบประเทศไทย ก็คือซื้อมัน 4-5 ประเทศเลย 1ไม่รู้ใครเสร็จก่อน 2ไม่รู้ประสิทธิภาพของใครดีกว่า ถูกไหมคะ และอันที่3เนี่ย ก็คือนอกจากประสิทธิภาพแล้วยังมีปัญหาการขนส่งเรายอมรับว่าของไฟเซอร์เนี่ย มันต้องเก็บในอุณหภูมิถึงขนาด -70 ของแอสตราเซเนกาเนี่ย -20 แต่มันก็มีของคนอื่นที่อยู่ในห้องเย็นด้วยคำถามก็คือ ทำไมคุณซื้อบริษัทเดียวเพราะนั้นถ้าดู มาเลเซีย ปรากฏว่าเขาตั้งใจว่าเขาจะซื้อวัคซีนให้ครอบคลุมประชากรมากกว่า80%ภายในปี 64 เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ส่วนของไทย สั่งซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกา ที่ 26 ล้านโดส อ้างว่าจะจัดหาจากผู้ผลิตอื่นๆซึ่งยังไม่มีการเซ็นสัญญา นะ ของไทยเนี่ย ก็ขณะนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแอสตราเซเนกาขณะนี้ ยังไม่มีผลิตผลที่จะใช้ได้เลย อีกอันหนึ่งก็คือประสิทธิภาพมัน70%ในขณะที่ของคนอื่นมัน94.5% หรือ 95% นะฮะ อย่างสหรัฐนี่เขา800 ล้านโดสนี่ของ ซื้อทั้งแอสตราเซเนกาไฟเซอร์ซานโนฟีของฝรั่งเศส นะฮะโมเดอร์นา นะแล้วก็ทั้งของ เขาไม่ได้ซื้อของจีนกับของรัสเซีย แต่ว่าถ้าเรามาดูในฟิลิปปินส์เนี่ย นะฟิลิปปินส์ก็ ซื้อของโมเดอร์นา นะแล้วก็ซื้อของบริษัทอื่น อินโดนีเซียที่สำคัญเขาซื้อจากจีนเข้าใจว่า เขาจะได้เร็วๆนี้ดังนั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราเป็นเพื่อนซี้กับจีน ทำไมไม่ซื้อวัคซีนจีน อะ ทำไมไม่ซื้อของจีนอย่างน้อยที่สุดเอามาประกบกับแอสตราเซเนกาบ้าง ก็ยังดี นะอินโดนีเซียเขาบอกว่าเขาจะจัดสรรให้อินโดนีเซียโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เขาซื้อวัคซีนกับของไฟเซอร์ นะของแอสตราเซเนกาที่สำคัญคือชุดแรกเป็นของซีโนแวคไบโอเทคจากประเทศจีน นะ จะได้40%ของประชากร ทั้งหมดแจกฟรีเหมือนกัน แล้วก็ ทั้งไฟเซอร์แอสตราเซเนกาโคแวค นะรวมทั้งของเขายังมีเวียดนามอีกแต่เราไม่มีเวลาแต่ที่เรียนจะตั้งข้อสังเกต ส่งท้ายก็คือว่า เราทำสัญญา กับแอสตราเซเนกา เป็นสัญญาที่มีการเซ็นในเดือนตุลา นะ เซ็นในเดือนตุลาพร้อมกับรัฐมนตรีเราด้วย กระทรวงสาธารณสุขไทยร่วมกับแอสตราเซเนกาบริษัทยาสัญชาติอังกฤษสวีเดน นะพร้อมทั้งสยามไบโอไซน์และ SCG ยังงง SCG บริษัทปูนนั่นแหละ ลงนามในหนังสือเจตจำนงในการผลิตวัคซีน ที่มหาลัยออกซฟอร์ดกำลังวิจัยอยู่ ตรงนี้ไม่มีปัญหาแต่เดียนเลยสงสัยเอาว่าเพราะอย่างนี้หรือเปล่า เลยทำให้คุณเนี่ย ซื้อจาก แอสตราเซเนกาเนี่ยบริษัทเดียว เพราะ อาจจะมีข้อดีก็คือเขาสนับสนุนให้มีการผลิตในประเทศ นะซึ่งเป็นบริษัท ในเครือของบริษัทปูนซีเมนต์ไทย ซึ่งพวกเราก็รู้ว่าบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนั้นมี พลานุภาพ ขนาดไหน นะ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย เดนก็ยังอยากจะใช้คำพูดว่า เรายังไม่มีอนาคต เพราะมันยังไม่รู้เลยว่าแอสตราเซเนกา ขณะนี้ยังมีปัญหาเลย ว่าไอ้ฉีดเนี่ย2 เข็มอ่ะ เข็มแรก แล้วก็เข็มที่2ทำไมได้ผล 70% แล้วบางคนก็บอกถ้าฉีดเข็มแรกครึ่งโดสได้ผลดีกว่า แล้วบางคนก็บอกว่าขณะนี้กำลังตกลงว่าเอาเข็มที่2โดยเอาสปุตนิกจากรัสเซีย มาฉีดผสมเข้าไป ดังนั้นไม่มีอนาคต ยังไม่มีอนาคตคำถามว่า เราเก่งมากยังไง คุณถึงกล้า ซื้อวัคซีน ประเทศเดียว คุณไม่เข้าใจความเสี่ยง แล้วใครจะเป็นคนเสี่ยงประเทศไทยสิคะ นะคนในประเทศ นะซึ่งจะต้องมาอยู่ในความเสี่ยง ของการที่เจ็บป่วย ทั้งระยะยาวและเรื้อรังเนี่ย โดยที่เรายังไม่มีอนาคตเรื่องของวัคซีน มันก็ทำให้คิดไปว่า มันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า ทำไมคุณซื้อเจ้าเดียว ประเทศไหนๆเขาก็ไม่มีใครเขาซื้อเจ้าเดียว เพราะเขาไม่รู้ว่ามันจะ ใช้ได้ไหมถ้ามันมีปัญหา เขาก็จะได้เอาวัคซีนจากประเทศอื่น ที่เอามาเผื่อสำรอง แล้วเงินที่ใช้คุณกู้เงิน เพื่อที่จะเอามาใช้ ในโควิดเนี่ยเป็นจำนวนมาก เงินหมดแล้วหรือยัง เอาไปใช้อะไรหมด ขนาดว่าจะทำที่พัก ให้แรงงานพม่าก็ยังทำไม่ได้ นะเพราะว่า อ้างว่าไม่มีงบที่จะต้องไปกักตามชายแดน14 วัน เพราะนั้นดิฉันคิดว่า คุณทำผิดพลาด ในการวางแผนป้องกันเชื้อจากภายนอกประเทศเนี่ย คุณทำผิดพลาดมามากพอควรละ นะไม่ว่าจะมาทางอากาศมาทางบกมาทางน้ำ คุณวางแผนผิด แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะ การที่คุณปล่อยให้มีชุมชน ของคนที่มีความเสี่ยง และโดยไม่ได้รับบทเรียนจากสิงคโปร์นี่ก็เป็นความผิดพลาดยิ่งใหญ่ประการที่สอง ก็คือคุณต้องเข้ามาตรวจ ความผิดพลาดประการที่3คือคุณไม่ ทำการรุกในการตรวจสอบกลุ่มเสี่ยง โดยใช้ rapid test อื่นๆก็ได้ ใช้วิธีเจาะเลือดก็ได้น้ำลายก็ได้ก็ทำได้ตั้งเยอะแยะมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ CPR แยงจมูกทุกคน แล้วถ้าสมมติถ้าใช้เนี่ย มันคุ้มกว่าไหม คือป้องกันน่ะ ป้องกันซะก่อนก่อนที่จะมีเหตุลุกลาม เข้าใจวิธีคิดแบบนี้ไหมว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย นะและประการสุดท้ายคือเรื่องวัคซีนซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะนั้นสิ่งที่เรียกร้องก็คือคุณต้องเตรียมจัดซื้อวัคซีนให้เพียงพอในการ แจกฟรีให้กับประชาชนไทย ทุกคน และต้องเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ แล้วส่วนหนึ่งต้องทำทันที ไม่ใช่รอจนกว่าบริษัทแอสตราเซเนกาจะบรรลุหรือไม่ใช่รอจนกว่าบริษัทไบโอไซน์ของไทยของเครือปูนเนี่ยทำการได้สำเร็จ แล้วขณะนี้เนี่ย อีกส่วนหนึ่งคุณไปทิ้งเขา ในประเทศไทยมันไม่ใช่มีแต่ไบโอไซน์นะ ก็คือ ในส่วนของโรงพยาบาลจุฬากับคณะเภสัชจุฬา อาจารย์คณะเภสัชจุฬาเป็นคนวิจัย แล้วก็สามารถใช้ใบยาสูบเป็นแหล่ง ในการที่จะทำให้เกิดวัคซีนเนี่ยใช้ได้เป็นจำนวนมากได้ผลเขากำลังเรียกรายเงินของคนไทยคนละ500 บาทล้านคน รัฐบาลอยู่ที่ไหนทำไมไม่ช่วยแล้วคุณเอาเงินไปทำอะไรทั้งหมด เพราะฉะนั้นคุณผิดพลาดมาเยอะแล้วมัวหลงระเริงก็คือ สามารถควบคุมได้ เพราะคนไทยให้ความร่วมมือ เพราะว่าหมอไทย แล้วก็อสม.ไทยเอาใจใส่มีคุณภาพ แต่รัฐบาลและหน่วยงานความมั่นคงและท็อปในกระทรวงนั้นเนี่ย อาจจะเย่อหยิ่งเกินไปจนกระทั่งไม่ดูบทเรียนเพราะนั้นการมาระบาดรอบสองเนี่ย นะ ที่สำคัญที่สุดจะมีระบาดรอบสองหรือไม่คุณก็ต้องซื้อวัคซีนนี่ระบาดรอบสองแบบนี้เนี่ยมันอาจจะมีอีกมันไม่ได้มีแค่นี้นะ โรคพวกนี้เนี่ยพอถึงเวลามันก็กลับมาอีกมันก็เกิดขึ้นได้ ตัวที่จัดการได้เด็ดขาดคือวัคซีนถ้าคุณไม่มียุทธศาสตร์ ที่ถูกต้องในการซื้อวัคซีนแก้ปัญหาปัจจุบัน แล้วแก้ปัญหาระยะยาว เอาเรื่องเหล่านี้ไปผูกพันกับผลประโยชน์ของใครก็ไม่รู้ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นความเศร้าประเทศไทย เพราะว่าวัคซีนยังไม่มีอนาคตนั่นหมายความว่าเราก็จะมีระบาดได้อีกหลายรอบ แล้วประเทศไทย จะ ก้าวข้ามความยากลำบาก เรายากลำบากเรื่องการเมือง ซึ่งเป็นความยากลำบากสูงสุด เรายากลำบากเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของการ ติดเชื้อ ความยากลำบากเรื่องติดเชื้อเนี่ยมันเป็นปัญหาเฉพาะหน้าและจะอยู่กับเรายาว เพราะฉะนั้นถ้าทั้งการเมืองนะแล้วเรื่องเชื้อโรคเนี่ยไม่ได้แก้ ดิฉันมองไม่เห็นเลยว่าปีหน้า64มันจะเป็นปีที่ดีของประเทศไทย ทำตั้งแต่วันนี้อย่า หลงระเริง แล้วก็กล้ามากจนเกินไปนะคะเพราะว่าคุณกำลังเดิมพันชีวิตประชาชนไทยอนาคตประเทศไทยกับผลประโยชน์เรื่องวัคซีนหรือเปล่าทิ้งท้ายไว้ค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ